สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนมาชม ฟาร์มจระเข้นะครับผม ฟาร์มจระเข้นะครับผมเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับไปชมกันเลยครับผม บ่อจระเข้นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผมหลังฝนตก เซานะครับ เราก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผม ดอกไม้ก็สวยมากเลยนะครับผมดอกไม้นะครับผม ไม่รู้ดอกอะไรนะฮะสวยมากๆเลยนะครับผม สวยงามมากๆครับดอกไม้ อยู่บ่อจระเข้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม เหมือนกำลัง เอาน้ำออกจากบ่อนะครับ เห็นไหมจระเข้นะครับผม บรรยากบรรยากาศ รอบ บ่อจระเข้นะครับสวยงามจริงๆนะครับผม ดอกไม้สวยมากๆเลยนะครับ ไม่รู้ดอกอะไรนะครับผม วันนี้พาชมถึงดอกไม้แล้วก็จระเข้ไปด้วยนะครับผมบ่อจระเข้นะครับ จระเข้เล็กนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม ฝนเพิ่งตกเช้าใหม่ๆนะฮะ ฝนตกแต่ไม่แรงนะครับผม บรรยากาศชุ่มชื่นร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ดอกไม้เมื่อเจอ เจอน้ำฝนก็สดชื่นนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ จระเข้นะครับ บรรยากาศสวยงามจริงๆนะครับผม อยู่ที่วัดโพธิ์นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม ดอกไม้ก็มีลายสีสันนะครับผมมีสีขาวชมพูแดงม่วงนะครับ สวยงามจริงๆนะครับผม มีนักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ มาชมบรรยากาศนะครับหลังฝนตกเซานะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม เรากำลังทำความสะอาดบ่อนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับผมคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ